<laughs>
เขาเปิดบริษัทด้วยกันจ้า
ก็พูดตรงๆกันเลย ก็ใช่ไง
เขายืนบนถ่ายรูปรวมให้ภาพ
รู้เยอะรู้ดีรู้เหมือนต้องมายืนสัมภาษณ์เองตรงนี้
ก็ถึงบอกแล้วว่าโปรโมทเก่งนะ
ไม่แต่เราทำเพื่อองค์กร
อ๋อ
ทำเพื่อคุณพิมพ์ซอนย่าครับคุณพิมพ์ซอนย่าใช้เงินเยอะครับ
ไปพูดถึงหุ้นม่วง
ใช่
อีกเรื่องหนึ่งเราอุดหนุนเพื่อนดิวไปเท่าไหร่ที่วันนั้นเขามา
ไม่อ๋อ
เพื่อนดิวไลฟ์
นิดนึงกดไปตะกร้านึงอะไรอย่างเงี้ยช่วยอุดหนุนเพื่อนเพื่อนกลับมาไลฟ์ทำงาน
เป็นไงบ้างพอเราได้เห็นเขากลับมาเป็นแบบมีฝั่ง
ทำงาน
มีภาพเคลื่อนไหวแล้วอะ
ก็รู้สึกว่า มาถึงสักทีนะวันนี้ที่เราก็อยากจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จริงๆทุกคนก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตแล้วก็ต้องมาทำงานรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองแบบทำไว้อะไรอย่างเงี้ยตุ้มมองว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่เห็นเพื่อนเรากลับมาทำงานเท่านั้นเลยครับ
จริงๆเราก่อนหน้านี้มีคุยมาหรือพอหลังจากที่เราปักตะกร้าไปแล้วเราได้คุยกับเขาบ้าง
อ๋อไม่มีได้คุยเลยครับจริงๆการตัดสินใจออกมาไลฟ์ของเขานี่ก็คือไม่ได้รับรู้มาก่อนด้วยก็คือพร้อมทุกคนประกาศทาง IG ก็คือเข้าไปดูว่าเฮ้ย เป็นไงบ้างวะขายได้ไหมนะปรากฏเขาขายได้ดีกว่าของของเราที่เราไลฟ์ทุกวันอีก
พี่ช่วงนี้เหมือนคุยกันน้อยลงอะครับเหมือนว่าคุยกันว่า
ไม่ค่อยได้ตุงไม่ค่อยได้คุยกับใครด้วยครับช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้คุยกับใครเลยด้วยครับกับพี่หอมยังคุยน้อยเลยไม่ค่อยได้คุยเลย
แล้ว ตุ้มรู้สึกไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นพอเขาขายของเสร็จแล้วคนก็ยังให้กำลังใจช่วยอุดหนุนเพื่อที่จะให้เขาเอาเงินนั้นมาใช้หนี้
ก็จริงๆมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะมันเป็นเหมือนกำลังใจนะคือตุงมองว่าทั้งยอดการสั่งซื้อยอดออเดอร์หรือคอมเมนต์หรือการกดหัวใจรัวๆต่อให้คุณไม่ซื้อมันเหมือนเป็นกำลังใจให้เรารู้สึกว่าขับเคลื่อนไปได้ในการทำงานเพราะว่าตัวตุงเองก็เคยได้รับโอกาสอะไรแบบนี้ทางสังคมแล้ววันหนึ่งที่เราได้กลับมาแล้วมันมีคน support นะครับต่อให้มันจะไม่จำนวนเยอะก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยมีอ่ะมันทำให้เรารู้สึกเดินหน้าต่อได้ครับ
เห็นข่าวที่พี่ขวัญ
อ๋อเห็นครับเห็น
เสนอที่จะจ้างดิวไหมแต่ว่าเหมือน
1 ล้าน
ดิวเขาก็รู้สึกว่าอย่างติด
ยังติด
หนี้อะไรเงี้ยก็เหมือนอ่ะปฏิเสธไกลๆ
เขาปฏิเสธไปแล้วหรอ
เขาแบบยังไม่สะดุดยังไม่
เขาใช้คำว่าเหมือน
เขายังไม่
พร้อม
แบบว่าไม่มั่นใจในการที่จะแบบขายของ
ไม่อ๋อไม่มั่นใจในการออกมาไลฟ์ก็เป็นไปได้เพราะว่าปกติดิวก็ไม่ค่อยไลฟ์ด้วยนะปกติเขาจะรับเป็นงานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อย ถ้าเป็นวอล์ก
แต่ว่าใช่แต่ว่าจริงๆ เธอก็น่ารับไปนะล้านหนึ่ง <laughs> หมอของขวัญครับมาตุมรับนะครับ
มันไปได้แน่ใช่ไหม
อ๋อ เอาพร้อมไลฟ์ที่เมืองไทยแล้วก็ไปไอ้นี่ collab ที่ไต้หวันได้
แต่หลายๆคน มันมี
อะไรนะอะไรนะ
ก็หลับได้เหรอ
ไลฟ์เมืองไทยแล้วไป collab ที่ไต้หวันได้ไหม
จริงๆถ้าเกิดคุณเช็คระบบ TikTok Shop จริงๆอะครับมันไม่สามารถขายเวียข้ามประเทศได้นะแต่ว่าของดิวมันน่าจะสมัครไว้ที่ไทยหรือเปล่าเลยขายได้แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นที่นู่นเลยจริงๆอะ IP ตัวไม่รู้ว่ามันต้องมุด IP หรือเปล่าอันเนี้ยครับก็คือน่าจะไม่ได้กับการ collab แต่ว่าทางนี้ทางนั้นตุ้มแซวเล่นนะไม่ต้องมาจ้างตุ้มแซวเฉยๆว่าเงิน1 ล้านก็เยอะนะ
เยอะ
เยอะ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 
ไม่แต่ตัวหมอของขวัญเขามีข้อกำหนดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ตุ้มยังไม่เห็นข้อกำหนดเขาว่าไงบ้างอะ
แล้วก็ต้องเป็น
อ๋อหมายถึงจ่ายทางคู่กรณีไปเลยอ่ะก็ดีนะมันก็คือช่วยปลดหนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเราก็ต้องให้สิทธิ์ของคนขายเนาะ
ใช่ ใช่
ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตูมตูมก็รับ <laughs> ตูมรับอยู่แล้ว100,000ก็รับครับไม่ต้องถึงล้านเลย
แต่ตัวพี่ตู ชื่นใจไหมที่เขาก็พูดเหมือนว่าเขาพยายามจะต่อสู้แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาอะถ้ามีโอกาสจะกลับมาเหมือนเดิมแน่นอนในไม่หนี
เป็นเรื่องดีครับเพราะว่านั่นก็นี่ก็บ้านเขามันก็มีคนที่พร้อม support แล้วมีเพื่อนๆรออยู่ที่นี่เหมือนกันตูมก็เป็นหนึ่งคนที่อยากเห็นเขากลับมาเดินหน้าต่ออะไรที่มันผิดพลาดไปมันปรับปรุงแก้ไขได้ชีวิตคนเรามัน ชีวิตคนเรามันตกมาแล้วอะแต่มันไม่จำเป็นต้องตายนะครับมันสามารถตก ตื่นและยืนแล้วเดินต่อได้ครับ